EcocomShop จำหน่ายอุปกรณ์ระบบโทรศัพท์และอุปกรณ์ระบบ call center ครบวงจร ลดค่าโทรในองค์กรง่ายๆ ด้วย Dinstar สามจี VoIP Gateway อุปกรณ์ใส่ซิมมือถือเชื่อมต่อกับตู้สาขาโทรศัพท์ IP-PBX ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ ช่วยให้องค์กรของคุณประหยัดค่าโทรศัพท์ด้วยโปรโมชั่นบุฟเฟ่ของเครือข่ายมือถือ รองรับคลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ใช้ได้กับซิมการ์ดระบบ เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ TrueMove Dinstar สามจี VoIP Gateway รุ่น สามสิบสอง ดับเบิลยู Gateway ขนาดใหญ่ รองรับ สามสิบสอง ซิม ใช้งานได้พร้อมกัน สามสิบสองถึงหกสิบ เอเจนต์ เหมาะสำหรับองค์กรหรือบริษัทที่มีการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานเร่งรัดหนี้สิน งานขายประกัน งานสอบถามความพึงพอใจลูกค้า งานวิจัยตลาด งานโบรกเกอร์ งานแนะนำสินค้า เป็นต้น EcocomShop จำหน่ายอุปกรณ์ระบบโทรศัพท์และอุปกรณ์ระบบ call center ครบวงจร